สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 32%โดยเฉพาะในช่วงกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น กิจกรรมสงครามจับแมลง กิจกรรมส่งดอกไม้ หรือว่าอีเวนท์ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจ ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่น flash sale ราคาพิเศษมาให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ต้องระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำให้การฟาร์ม dungeon เพื่อหาหินตีบวกแล้วก็ไอเทมต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นและไม่น่าเบื่อด้วยระบบ auto นะครับซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้พูดให้ฟังไปแบบคร่าวๆแล้วเนาะแต่ว่าผู้เล่นบางคนก็อาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำให้ทุกคนดูกันเป็นแนวทาง เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนี่ยทางตัวเกมได้ทำการอัปเดตระบบ auto เข้ามาใหม่เนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีกว่าระบบเดิมแบบคนละเรื่องเลยนะ จากเดิมเนี่ยที่เวลาเรากด auto มันก็จะเป็นการข้าม turn แบบอัตโนมัติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าพอระบบ auto แบบใหม่เข้ามา บอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ จากการที่เราเนี่ยต้องมานั่งกดฟาร์ม dungeon ด้วยตัวเอง ก็กลายเป็นว่าเราสามารถเปิด auto ให้ bot ตีมอนให้เราได้นะครับ เท่ากับว่าระหว่างที่เราฟาร์มไอเทมต่างๆใน dungeon เนี่ยเราก็สามารถเอาเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆร่วมได้ด้วยนะครับผมเอาละครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาลองใช้งานระบบ auto แบบใหม่ให้ทุกคนได้รับชมกันแบบคร่าวๆ ซึ่งผมเนี่ยก็จะเลือกเป็น dungeon วังกูรูระดับยากนะครับผม เพราะว่าถ้าผมนะครับสามารถปล่อย auto ใน dungeon นี้ได้ ก็เท่ากับว่า dungeon ราชินีมดกับ dungeon แม่ไก่เนี่ยยังไงเราก็ปล่อย auto ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ทีมงานของผมเนี่ยก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูในทีมนะครับ จะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่แปลกไปจากเพื่อนนะ นั่นก็คือตัวละครที่ถือตีศูนย์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็ยังใช้งานอาวุธอยู่ที่ระดับบวก9อยู่เลย ก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดเอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าค่าโชคดีของตัวละครนี้เนี่ยตอนนี้ก็พุ่งไปประมาณ 50% แล้วนะครับผมเอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่ม auto ที่อยู่ด้านข้างหน้าจอได้เลย ซึ่งระบบ auto นะครับ เราจะสามารถเลือกได้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ย เมื่อเรากดใช้งานไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวอักษร A อยู่เนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเลือกระบบ auto แบบนี้เนี่ย bot จะทำการกด skill แล้วก็โจมตีให้เราจนกว่าบอสจะตายเลยนะครับโอเคนะ เดี๋ยวผมขอกด auto ให้ครบทั้ง 4 จอก่อนนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้บอทของเราเนี่ยก็จะทำการโจมตีไปที่บอสเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะตายเลยนะ โอเคนะครับ แล้วสำหรับรูปแบบที่2นะครับ ถ้าเราเนี่ยกดไปอีก1ครั้งเนาะ มันก็จะมีตัวอักษร M อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ auto แบบเดิม ที่จะกดข้าม turn ให้เราแบบเมื่อก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าเราเลือกระบบ auto แบบไหน ส่วนความเร็วเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับได้ถึง 2 เท่าเลยนะ บอกเลยว่าลดเวลาในการฟาร์มในแต่ละรอบไปได้หลายนาทีเลยนะครับ นี่นะครับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็จบในด่านที่ 1 แล้วนะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันด่านที่ 2 ต่อเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าในด่านที่2เนี่ย ถ้าเราปล่อย auto จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่ม auto นะครับ ให้มันมีตัวอักษรเป็นรูปตัว A นะครับผม อย่าเลือกเป็นรูปตัว M นะ ถ้าเป็นรูปตัว M เนี่ยมันก็จะเป็นระบบ auto แบบเดิมเนาะนี่นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการนะครับผมกด auto เป็นรูปตัว A แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยบอทมันก็จะทำการโจมตีบอสไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย แต่ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยบอทมันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเนาะ สังเกตดูนะครับ turn เมื่อกี้เนาะ มุมมันต่ำนะครับ บอทมันก็ไม่ยอมขยับมุมให้สูงขึ้น แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับ ตรงตัวเลขคูณ1คูณ2เนี่ย เราสามารถเพิ่มความเร็วในการ speed ในการเล่นใน dungeon ได้นะ บอกเลยว่าประหยัดเวลาได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับผม จากเดิมเนี่ยกว่าจะตีบอสได้นะครับ กว่าจะผ่านแอนิเมชันต่างๆเนี่ย มันใช้เวลานานพอสมควรเนาะ พอเรากดเป็นคูณ2เนี่ย ความรู้สึกของผมเนี่ย มันคล้ายๆกับการตัดแอนิเมชันเลยนะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถจบได้ไวขึ้นเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถฆ่าบอสในด่านที่ 2 ได้หรือเปล่านะ สังเกตดูนะครับตัวละครผมปาทิ้งไป1 turn เลยนะครับผม ก็ต้องมาดูนะครับอีก 3 ตัวละครที่เหลือเนี่ยจะเอาบอสลงได้หรือเปล่านะ เพราะว่าบอส dungeon วังกูรูระดับยากหรือว่าเจ้าบอสระเบิดตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายื้อไว้นานนะครับบอสมันก็จะทำการระเบิดตัวเองตายเนาะแล้วเราเนี่ยก็จะตายไปพร้อมกับบอสด้วยนะครับโอเคนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าตัวละครของผมมันก็เก่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับ และหลังจากที่เราเนี่ยสามารถปล่อยบอทฆ่าบอสจนจบได้แล้วเนี่ยเราก็แค่รอรับของรางวัลอย่างเดียวเนาะเท่ากับว่าหน้าที่ของเราเนี่ยก็มีหน้าที่แค่กดเริ่มอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้บอทมันตีเองจนกว่าบอสจะตายได้เลยนะ ก็เป็นอะไรที่สบายแบบสุดๆไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำวิธีการฟาร์ม dungeon รูปแบบใหม่ ที่บอกเลยว่าสบายกว่าเดิมมากๆเลยนะ ซึ่งระบบนี้น่าจะเป็นการอัปเดตใหม่ที่ผมชอบที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับ เพราะอย่างว่าแหละผมเล่น 4 ID พอมีระบบ auto เข้ามาแบบนี้เนี่ยผมก็สบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองใช้งาน ผมแนะนำว่าให้ลองไปใช้งานกันได้เลย รับรองว่าต้องติดใจแน่นอนนะครับ ส่วน dungeon ที่ผมแนะนำเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ตั้งแต่ dungeon ราชินีมด ไปจนถึง dungeon ชนเผ่านะ ซึ่ง dungeon ชนเผ่าเนี่ยเราก็อาจจะต้องกดข้ามบอสไปด่านที่ 2 เลย เพราะว่าด่านแรกเนี่ยผมคิดว่าบอทมันคงไม่ฉลาดเนาะถึงขั้นที่จะฆ่าบอสให้ตายใน turn เดียวกันทั้ง 2 ตัวนะครับ หรือถ้าใครสามารถพลิกแพลงเอาไปใช้งานประยุกต์ให้เหมาะกับตัวเองได้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม